Ford Everest ทรงสุลต่านมันเป็นยังไง นี่วัยรุ่นดูไบดูเลย จัดไปเลยค่ะ ปั๊มเบรก Brembo ค่ะ 21Z Everest คันนี้นะคะ สปอร์ตบวกแพ็คนะคะ ด้านหน้าค่ะ วัยรุ่นดูไบแบบเรานี่ใส่ไปเลยฟอร์ดตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ามันคือฟอร์ดต้องแบบฟอร์ดแบบตะโกนสเกิร์ตหน้านะคะ AKC ใส่มาแล้วค่ะหล่อที่สุดเข้มที่สุดจัดไปเลยค่ะ ช่วงล่างชุดดูไบค่ะ Profender Queen Series ให้มันรู้ซะบ้างว่ารุ่นนี้ใครใหญ่ จัดไปเลยค่ะ ปั๊มเบรก Brembo ค่ะ 21Z นะคะ ใหญ่ที่สุด แรงที่สุดในรุ่นแล้วนะคะ จัดไปเลยค่ะล้อก้านวายตัวนี้นะคะ ขนาด 20 นิ้ว แล้วก็สเปคยางโตโยนะคะ เราต้องเอาแบบสเปคเทพเท่านั้นนะทุกคนค่ะยังไม่หมดค่ะ ไปต่อด้านหลังเลย มาล้อหลังต่อเลย ล้อหลังค่ะ นี่เป็นไง ความใหญ่ของเขาเป็นไง Brembo ก็มา แล้วพอตัวนี้คืออะไร คืออะไรวะ ตัวนี้มันคือเบรกไฟฟ้าใส่ไปเลย เป็นไง สุดยอดไหมด้านหลังนะ สเกิร์ตท้ายนะ AKC เดี๋ยวเขาน้อยใจนะคะ ใส่มาให้แล้วนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ และประตูท้ายไฟฟ้านะคะของ Ford Everest คันนี้จัดมาให้แล้วนะจ๊ะ คันนี้นะคะเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ แต่งเนี่ย 300,000 บวกลบนิดๆเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ใครอยากได้แบบนี้ค่ะ โทรมาเลยค่ะ JEve โนหนึ่งดูแลให้นะ